สวัสดีครับ E.a.t Channel ครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำเปลี่ยนกรองอากาศนะครับผมของเจ้าตัว Honda Click ผม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยเปลี่ยนรถมีปัญหาเร่งอืดเร่งไม่ขึ้นนะครับก็ให้ดูคลิปนี้ได้เลยเปลี่ยนง่ายๆแบบไม่ต้องง้อช่างนะครับผม ขั้นแรกก็ง่ายเลยนะครับผมเรามาที่ด้านหลังของเจ้าตัวรถนะครับเราจะเห็นเจ้าตัวสีดำแล้วก็ตัวสีเทาสีปอนๆเทาๆเนี่ยนะ ข้างบนเนี่ยครับผมคือเจ้าตัวหม้อกรองอากาศนะครับอยู่ฝั่งซ้ายของรถก็คืออยู่ฝั่งเดียวกับโช้คเลยแหละครับผม ก็เดี๋ยวเราจะขันน็อตทั้งหมดเลยนะครับผมน็อตก็จะมีตรงด้านซ้ายตรงนี้หนึ่งตัวนะครับตัวที่สอง สาม สี่นะครับผมมีห้าตรงนี้นะครับ มีหกใต้ล่างนี้นะครับผม มีเจ็ดตัวนะครับ อันนี้แกะออกมาแล้วนะครับผมจะเห็นได้ว่า สภาพค่อนข้างที่จะเละเทะตุ้มเป๊ะเลยนะครับผม เคลอะมากนะครับก็วิธีการเปลี่ยนง่ายมาก ไขน็อตออกมาปุ๊บก็จะเห็นแผ่นกรองอยู่ตรงนี้เลยก็ดึงออกมาตรงๆแบบนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็ทิ้งไปได้เลยเนาะ สภาพก็ไม่น่าจะทำอะไรได้แล้วนะฮะอ่ะก็นี่ตัวใหม่นะครับผมเบิกจากศูนย์มาเลยวิธีการใส่ก็ง่ายมากครับผม เอาด้านที่เป็นกองกระดาษออกมาด้านนอกนะครับผม แล้วก็ใส่เข้าไปให้พอดีกับรูแค่นี้นะครับผมแล้วก็ จับกองใส่เข้าไปแบบนี้นะครับผม แล้วก็ขันน็อตเข้าไปได้เลยนะครับผมทุกตัวเลยนะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับการเปลี่ยนกรองอากาศของ Honda Click นะครับผมก็นี่คือวิธีการเปลี่ยนกรองอากาศแบบง่ายๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ